สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนลจ้า มาเด้อจ้า กินส้มตำนำกันเด้อจ้าเด้อ ส้มตำใส่บักกอกเด้อจ้า ของแท้จ้ะ ของแท้ บักกอกของแท้ พริกกับของแท้ แท้อีหลี แท้จนเผ็ดพุ้นละ นี่ คำใหญ่ๆ ดูไปแล้วพี่น้อง ฮัลโหล ซาเล้ง
เขาเจ้าจ้าง
เออ ใครสนใจก็ขาย
อ๋อ ก็ดีแล้วนะ
ฮะ
ดีแล้วนะ โพสต์ขายบัดนี้
ใครจะขาย ขายรถ แซ่บเด้อพี่น้อง นัวๆ นำกัน พริกสามหน่วย บ่เผ็ดดอกจ้า พริกสามหน่วย ว่ากินเผ็ดบ่ได้ กรดไหลย้อน ไม่
ไม่ยาย
ทอง เสียงดังทำไมลูก โอเค หมด บีมตำใหม่ เพียบ บักหุ่ง บักตัวลง หุ่งเต็มเลย ตำไปเต็มอัพเลย
มันมาปั่นบอก เออ มันหมด
มาเด้อ ไผบ่ได้กินข้าวเที่ยงจ้ะ ส้มตำขนมจีน มีแบบดิบแบบสุกนำเลย เนี่ย กุ้งฝอย ปรากฏสุกแล้วมันกินมันก็สบายใจ ยายมายายต้องล้างเกลือก่อน กุ้งลองล้างเกลือมันยายจะเห็นความแตกต่าง เพราะเกลือล้างผักจะช่วยได้ทุกอย่าง คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ